มิติที่ห้า เขตแดนของพระเจ้า ความเดิมต่อจากตอนที่แล้ว เนื่องด้วยในจักรวาลมีพลังงานมืดจำนวนมหาศาล ซึ่งพลังงานเหล่านี้สามารถทำให้แสงโค้งได้ ดังนั้นภาพจักรวาลที่เราเห็นด้วยกล้องดูดาว เป็นเพียงภาพมายาที่เกิดจากแสงอันบิดเบี้ยว เปรียบเสมือนการส่องกระจกเงาที่พื้นผิวกระจกบิดไปมา ภาพที่ได้ย่อมไม่ตรงกับความเป็นจริง จักรวาลที่เราเห็นผ่านกล้องดูดาวจึงไม่ตรงกับเรื่องจริง ยิ่งไม่นับว่ากว่าแสงจะเดินทางมาถึงกล้อง ดาวดวงนั้นก็อาจจะแตกสลายไปก่อนแล้วก็ได้ ทำให้สรุปได้เลยว่า ภาพจักรวาลที่เราเห็นเป็นเพียงภาพมายาที่เกิดจากมายากลของแสง หลายคนคงเคยส่องกระจกที่ทำให้ลำตัวโค้งงอ นั่นก็คือกระจกทำให้แสงซึ่งคุมมิติที่สามเกิดบิดเบี้ยว แต่ใครก็ตามที่สามารถทำให้ความโน้มถ่วง บิดเบี้ยว แม้เพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆ วัตถุทุกชนิดที่อยู่ในมิติที่สามจะเกิดการเปลี่ยนรูปร่างทันที การท่องจักรวาลโดยผ่านมิติที่สูงกว่าทำให้ไม่ต้องมาพะวงกับอุปสรรคในมิติที่สาม เช่นดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนยานหลุมดำ ความบิดเบี้ยวของอวกาศ ถ้าเปรียบเทียบว่าปลาตัวหนึ่งจะว่ายข้ามมหาสมุทรจากญี่ปุ่นไปสหรัฐอเมริกา มันต้องผจญภัยผ่านพายุ คลื่นลม น้ำวน แต่ถ้ามันไปทางเครื่องบินเพื่อข้ามมิติที่มันอยู่ไปเลย มันก็จะไม่ต้องผ่านอุปสรรคเหล่านั้น ในจักรวาลไม่มีน้ำเหมือนมหาสมุทร แต่ก็เต็มไปด้วยสนามฮิกส์ ซึ่งเทียบแล้วก็เหมือนกับน้ำที่เป็นตัวกลางในมหาสมุทร ดังนั้นการท่องจักรวาลผ่านมิติที่ห้าจะไม่ต้องมากังวลเกี่ยวกับสนามฮิกส์อีกเลย ดังนั้นถ้าสามารถสร้างยานอวกาศที่ทำความเร็วสูงกว่าแสง ก็ไม่ต้องกลัวว่ายานจะวิ่งไปชนอุกกาบาตหรือดาวเคราะห์น้อย เพราะสิ่งเหล่านั้นอยู่ในมิติที่สาม ปัญหาที่สำคัญของการท่องอวกาศคือเวลาที่ยืดหดได้ เนื่องจากดาวแต่ละดวงมีขนาดของเวลาไม่เท่ากัน ปกติเวลาที่อ้างอิงเป็นเวลาบนพื้นโลก เช่น ถ้าเราส่องกล้องไปในจักรวาลเห็นดาวดวงหนึ่ง แล้วบอกว่าดาวดวงนี้มีอายุ สามพัน ล้านปี ในขณะที่ดาวดวงนั้นใหญ่และมีความโน้มถ่วงสูงมาก สมมุติว่าเวลาบนดาวดวงนั้นหนึ่งปี เท่ากับบนโลกสิบปี ดังนั้นถ้ามีสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงนั้น จะบอกว่าดาวของตัวเองเพิ่งก่อกำเนิดมาได้เพียง สามร้อย ล้านปีเท่านั้น เปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆว่า ชายคนหนึ่งเกิดมาพร้อมกับเพื่อน แต่แก่ช้ากว่าเพื่อน สิบ เท่า ในขณะที่เพื่อนอายุ เจ็ดสิบ จะบอกว่าชายคนนั้นอายุ เจ็ดสิบ เหมือนกันไม่ได้ อายุของชายคนนั้นก็คือเจ็ดปีเท่านั้นเอง ก็เช่นเดียวกันในจักรวาลนี้ มีดวงดาวที่แก่ช้ากว่าโลกมากมาย ถ้าในอนาคตสามารถสร้างยานท่องอวกาศได้ ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นคือ คนบนยานจะแก่ช้ากว่าคนบนโลกมากมาย บางครั้งการไปเยือนดวงดาวอื่นแค่หนึ่งปี เมื่อกลับมาที่โลกเวลาอาจผ่านไปห้าสิบปีแล้วก็ได้ นอกจากนั้นเวลาอ้างอิงของดาวแต่ละดวงก็ไม่มีทางเท่ากัน นักวิทยาศาสตร์ต้องหาวิธีคำนวณเวลามาตรฐานของจักรวาลให้ได้ ไม่เช่นนั้นการติดต่อสื่อสารนัดหมายกันระหว่างดวงดาวเป็นไปไม่ได้เลย และการสื่อสารจะใช้คลื่นวิทยุอย่างปัจจุบันก็ไม่ได้ เนื่องจากในระดับจักรวาลระยะห่างนับเป็นปีแสง คลื่นวิทยุเดินทางเร็วเท่าแสง ถ้าดาวสองดวงอยู่ห่างกันสิบปีแสง กว่าดาวดวงหนึ่งจะได้รับสัญญาณจากดาวอีกดวงหนึ่ง เวลาก็อาจผ่านไปแล้วถึงสิบปี ซึ่งไม่ทันการแล้ว เหมือนเราโทรศัพท์ไปหาเพื่อน แล้วกว่าเพื่อนจะได้ยินก็ใช้เวลาสิบปี ตอบกลับมาที่เราก็ต้องใช้เวลาอีกสิบปี สรุปว่ากว่าจะรู้เรื่องที่คุยกันก็ต้องรอถึงยี่สิบปี การสื่อสารในระดับจักรวาลสี่มิติ ต้องใช้เทคโนโลยีของมิติที่ห้า คือเทคโนโลยีที่สร้างขึ้นจากหลักความพัวพันทางควอนตัม การสื่อสารด้วยวิธีนี้จะทำให้เข้าถึงปัจจุบันขณะได้ทุกจุดของจักรวาล สิ่งมีชีวิตบนดาวทุกดวงสามารถติดต่อถึงกันได้ทันที และถ้าจักรวาลจะมีระบบอินเทอร์เน็ต ก็ต้องใช้ควอนตัมคอมพิวเตอร์ และส่งข้อมูลกันแบบควอนตัม ซึ่งจะทำให้รู้ข้อมูลทั้งหมดของจักรวาลได้ในเวลาเดียวกัน นอกจากนั้น การระบุตำแหน่งในจักรวาลก็ต้องใช้หลักการทางควอนตัม ในสมัยก่อนเราสร้างนาฬิการะบบฟันเฟืองขึ้นมาเพื่อวัดเวลา นั่นคือนาฬิกาของมิติที่สาม หลังจากนั้นนักวิทยาศาสตร์พบว่า ภายในอะตอมมีเวลาของตัวมันเองอยู่ ซึ่งเที่ยงตรงแน่นอนไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ระบบนาฬิกาแบบฟันเฟืองก็ล้าสมัยไป ปัจจุบันยังพบว่า นอกจากอะตอมจะบันทึกเวลาไว้ในตัวเองแล้ว มันยังบันทึกสถานที่ไว้ด้วย นั่นคือมันบันทึกทั้งกาละและเทศะ ซึ่งในอนาคต ถ้านักวิทยาศาสตร์สามารถเข้าถึงความลับนี้ได้ ในอะตอม เราจะระบุตำแหน่งของตัวเองได้ทันที ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในจักรวาล การท่องอวกาศต้องใช้เทคโนโลยีของมิติที่ห้าในการระบุตำแหน่ง เพราะอวกาศมีสี่มิติ แต่ใช้เทคโนโลยีของมิติที่สามจะคลาดเคลื่อนแบบเชื่อถือไม่ได้เลยทีเดียว ก็เช่นเดียวกับการระบุระยะทางของมิติที่สองจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ไม่มีทางเท่ากันเลยระหว่างคนที่เดินทาง บางคนอาจไปทางเรือ บางคนอาจไปทางถนนสายต่างๆ ซึ่งคดเคี้ยวไม่เท่ากัน แต่การวัดระยะของกรุงเทพไปเชียงใหม่จากมิติที่สามคงที่และแน่นอน เพราะไม่ต้องผ่านความบิดเบี้ยวของพื้นดินหรือมิติที่สอง ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์เรียกการวัดระยะทางแบบนี้ว่าการกระจัด อย่างไรก็ตามการกระจัดนำมาใช้วัดในระดับมิติที่สี่ไม่ได้ เช่นถ้าเราใช้การกระจัดมาวัดความเร็วแสง ค่าที่ได้จะผิดพลาดจากความเป็นจริงมาก บางตำแหน่งในจักรวาลมีสนามแรงโน้มถ่วงสูงมาก ขนาดที่สามารถดูดแสงไว้กับตัว และแสงซึ่งถือว่ามีความเร็วสูงสุดในจักรวาลแล้ว ยังถูกดูดเข้าไปได้ วัตถุสสารอื่นๆถ้าผ่านเข้ามาในขอบเขตนี้ ก็จะไม่หลุดรอดเช่นเดียวกัน เราเรียกตำแหน่งนี้ในจักรวาลว่าหลุมดำ เนื่องจากแสงเป็นตัวกำหนดให้เกิดจักรวาลในแบบที่เราเห็น ดังนั้นสิ่งที่เอาชนะแสงได้ ก็ย่อมไม่อยู่ภายใต้กฎต่างๆของจักรวาลนี้ ภายในหลุมดำจึงไม่สามารถใช้กฎทางฟิสิกส์ต่างๆได้ ไม่ว่ากฎของนิวตัน ทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของแม็กเวลล์ หรือทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ สรุปได้ว่าภายในหลุมดำเป็นอีกจักรวาลหนึ่งที่แยกต่างหากออกไปจากจักรวาลของเรา และอาจเป็นประตูที่นำไปสู่จักรวาลอื่นๆอีกด้วย ถ้าเทียบจักรวาลเป็นลูกโป่งขนาดใหญ่ การเจาะทะลุผิวลูกโป่งย่อมทำให้ทะลุออกไปนอกจักรวาลได้ ซึ่งการเจาะทำได้สองกรณีคือ ทำด้วยความเร็วเฉกเช่นลูกปืนที่วิ่งทะลุผิวจักรวาล แต่ความเร็วนั้นต้องเท่ากับแสง และอีกทางคือด้วยการหดขนาดลงเหมือนปลายเข็มที่เจาะทะลุผิวลูกโป่ง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากเราลดขนาดของดวงอาทิตย์ลงจนเหลือรัศมี สาม กิโลเมตร โดยที่มีมวลเท่าเดิม ดวงอาทิตย์จะกลายเป็นหลุมดำที่เจาะทะลุจักรวาลได้ นักวิทยาศาสตร์พบว่าหลุมดำก็มีการหมุนเช่นเดียวกัน และทำให้รูปร่างของหลุมดำป่องข้างออกคล้ายๆกับการหมุนของลูกโป่งที่ใส่น้ำไว้ภายใน การหมุนของหลุมดำจะลากเอากาลอวกาศบริเวณรอบๆตามไปด้วย ทำให้วัตถุใดๆก็ตามแม้จะอยู่นอกเส้นขอบฟ้าของหลุมดำ ก็จะถูกลากให้วิ่งหมุนวนรอบๆหลุมดำ เนื่องจากบริเวณหลุมดำเวลาจะหยุด ดังนั้นการหมุนของหลุมดำจะทำให้บริเวณผิวนอกของหลุมดำมีความเร็วเชิงเส้นเท่ากับ สามแสน กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งเรารู้แล้วว่าการทำความเร็วได้เท่ากับแสง เวลาจะหยุดเดิน โลกของเราก็เช่นกัน ถ้าสามารถหมุนจนพื้นผิวมีความเร็วเท่าแสง เวลาที่ผิวโลกก็จะหยุดเดิน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า ถ้าหลุมดำหมุนด้วยความเร็วสูงสุด จะเหมือนกับลูกโป่งที่หมุนจนกลายเป็นดัมเบลรูปหยดน้ำ ทำให้สามารถมองเห็นเข้าไปที่ใจกลางของหลุมดำได้ การที่หลุมดำหมุนทำให้สามารถดูดกลืนสิ่งต่างๆ เข้าหาตัวมันได้มากขึ้น โดยจะดูดสิ่งต่างๆเข้าไปเป็นเกลียว และสามารถเพิ่มมวลได้มากขึ้นกว่าเดิมถึงสองเท่า ขณะที่มันไม่หมุนก็ดูดทุกสิ่งทุกอย่างได้อยู่แล้ว แต่การหมุนด้วยความเร็วแสงทำให้พลังงานในการดูดของหลุมดำเพิ่มขึ้นมากทีเดียว แต่เมื่อใดก็ตามที่หลุมดำหมุนช้าลง จะทำให้มวลที่มีอยู่ในตัวมันสูงเกินไป หลุมดำก็จะพยายามกำจัดมวลส่วนเกิน ด้วยการแผ่เป็นรังสีออกมา ซึ่งสตีเฟนฮอว์กิงได้ใช้คำว่าหลุมดำกำลังระเหย และเราทราบแล้วว่าที่ความเร็วแสงอุณหภูมิเป็นศูนย์เคลวิน ดังนั้นเมื่อใดที่หลุมดำมีความเร็วเชิงเส้นในการหมุนตกลงน้อยกว่าความเร็วแสง อุณหภูมิภายในหลุมดำจะสูงขึ้นด้วย ทำให้เมื่อหลุมดำเริ่มหยุดหมุน การแผ่รังสีจะเป็นไปอย่างรวดเร็ว หลุมดำจะมีขนาดเล็กลงจนเทียบได้เพียงเสี้ยวหนึ่งของขนาดอะตอม อุณหภูมิภายในเพิ่มสูงขึ้นมาก ซึ่งลักษณะนี้ สตีเฟนฮอว์กิงได้ให้ความเห็นว่าคล้ายคลึงกับช่วงของจักรวาลก่อนการเกิดบิ๊กแบงมากทีเดียว และเป็นไปได้ว่าหลุมดำนั้นอาจจะเกิดบิ๊กแบงแล้วสร้างจักรวาลใหม่ขึ้นมาในอีกด้านของหลุมดำ เหมือนลูกโป่งลูกเล็กที่ผุดขึ้นจากผิวของลูกโป่งลูกใหญ่ และไม่แน่ว่าจักรวาลของเราอาจเกิดมาจากหลุมดำเพียงหลุมเดียวของจักรวาลที่ใหญ่กว่า ไอน์สไตน์พบว่าการหมุนของมวลขนาดใหญ่จะทำให้อวกาศหมุนเป็นวง เหมือนวังน้ำวน โดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่มวล ดังนั้นมันจะดูดสิ่งต่างๆที่เข้ามาในรัศมีของวังวนนั้นเข้าสู่ศูนย์กลาง นักวิทยาศาสตร์บางคนจึงเรียกหลุมดำที่กำลังหมุนว่าหลุมดำจอมตะกะ เพราะการหมุนของมันทำให้มันกินอะไรได้มากขึ้น โรเจอร์เพนโรส นักฟิสิกส์ผู้ยิ่งใหญ่จากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด เคยบอกไว้ว่าสิ่งใดก็ตามที่หลุดเข้าไปในหลุมดำจะเละเป็นโจ๊กทันที แต่จากการศึกษาในเวลาต่อมาพบว่าบริเวณตรงกลางของหลุมดำบางครั้งก็มีการขยายตัวเป็นวงแหวน ซึ่งนักวิทยาศาสตร์หลายคนสันนิษฐานว่าถ้าผ่านทะลุกลางวงแหวนนี้เข้าไปได้ จะทะลุไปสู่จักรวาลอื่น เปรียบเทียบกับน้ำในอ่างอาบน้ำ ขณะที่กำลังหมุนวนลงสู่รูระบายน้ำ ถ้ามีแมลงสักตัวบินผ่านเข้าไปตรงกลางของน้ำที่กำลังหมุนวนอยู่นั้น ทะลุออกไปมันก็จะพบกับโลกใหม่ที่เป็นระบบท่อระบายขนาดใหญ่ใต้พื้นดิน ที่สำคัญมันต้องบินผ่านกลางรูพอดี ไม่เช่นนั้นมันจะตายเพราะพลังบิดของน้ำ เช่นเดียวกันถ้าจะใช้ยานอวกาศวิ่งทะลุหลุมดำ ต้องรอดผ่านรูตรงกลางพอดี ไม่เช่นนั้นจะเสียชีวิตเพราะพลังบิดของอวกาศ บริเวณใจกลางกาแล็กซี่ที่มีหลุมดำขนาดใหญ่อยู่ แรงดึงดูดจากหลุมดำทำให้ดวงดาวต่างๆ พากันหมุนรอบ เพราะถ้าไม่หมุนก็จะถูกหลุมดำดูดกลืนเข้าไป การหมุนเป็นวงกลมทำให้เกิดแรงหนีศูนย์กลาง ระบบสุริยะของเราก็หมุนรอบหลุมดำอยู่ แต่สิ่งที่แปลกประหลาดก็คือ ดวงดาวไม่ว่าอยู่ใกล้หรือไกลจากหลุมดำ มีอัตราเร็วในการหมุนใกล้เคียงกัน เช่นระบบสุริยะของเราอยู่ค่อนมาทางขอบของกาแล็กซีที่ทางช้างเผือก แต่อัตราเร็วในการหมุนพอๆกับดวงดาวที่อยู่ภายในใกล้ๆหลุมดำ ทั้งๆที่บริเวณขอบกาแล็กซีแรงดึงดูดจากหลุมดำอ่อนลงไปมาก อัตราเร็วในระดับนั้นน่าจะทำให้แรงหนีศูนย์กลางมากกว่าแรงดูดของหลุมดำ ระบบสุริยะควรจะกระเด็นออกนอกกาแล็กซี แต่ความจริงแล้วไม่เป็นเช่นนั้น อัตราการหมุนที่เท่าๆกันนี้ ส่งผลให้ตลอดทั่วทั้งกาแล็กซี่มีโอกาสที่จะเกิดสิ่งมีชีวิตขึ้นบนดวงดาวต่างๆได้เท่าเทียมกัน มีข้อสันนิษฐานว่าจักรวาลของเราก็กำลังหมุนอยู่เช่นเดียวกัน และการหมุนทำให้จักรวาลไม่ยุบตัว ปัญหาคือว่าถ้าเราสามารถผ่านรูหนอนตรงใจกลางของหลุมดำทะลุไปจักรวาลอื่นได้ แม้จะสามารถย้อนกลับโลกด้วยการเข้ามาทางรูหนอนเดิม แต่เมื่อเข้าสู่จักรวาลของเรา ตำแหน่งเดิมก็หายไปเสียแล้ว เนื่องจากจักรวาลหมุนไปอยู่จุดอื่น อาจไปโผล่ที่กาแล็กซี่อันไกลโพ้น โดยสรุปก็คือการผ่านเข้ารูหนอน เป็นการไปทิศทางเดียว คือกลับบ้านอีกไม่ได้ ไปแล้วไปลับ แม้ไม่เสียชีวิตแต่ก็ต้องไปใช้ชีวิตณกาแล็กซี่อื่น หรือจักรวาลอื่น จนสิ้นอายุขัย แต่อย่างไรก็ตามในอนาคต อาจมีการค้นพบทฤษฎีใหม่ๆในการเดินทาง ที่ทำให้การย้อนกลับสามารถทำได้จริง ครั้งที่มนุษย์พยายามส่งยานไปดวงจันทร์ ในช่วงแรกๆ มีนักบินอวกาศที่ไปแล้วไปลับหลายคน จนนีลอาร์มสตรองเป็นนักบินอวกาศคนแรกที่ไปถึงดวงจันทร์ เขาจึงมีชื่อเสียงโด่งดังจนสิ้นอายุขัย ก็เช่นเดียวกันหากในอนาคต ค้นพบวิถีข้ามจักรวาล ก็ต้องมีนักบินอวกาศใจกล้าที่พร้อมจะเสี่ยงเป็นคนแรกๆ เพื่อมนุษยชาติ แม้ว่าโอกาสที่ไปแล้วจะไปลับไปไม่กลับมาอีก มีมากทีเดียว อีกปัญหาหนึ่งของการท่องจักรวาลก็คือ เวลาที่ยืดหดไม่เท่ากับบนโลก ทำให้แม้จะกลับมายังโลกได้ ก็จะไม่พบกับพ่อแม่ เพื่อน ญาติพี่น้องของตัวเองอีก เพราะพวกเขาเสียชีวิตไปนานแล้ว จะไม่มีประโยชน์อะไรกับการส่งนักบินอวกาศไปท่องจักรวาลหนึ่งเดือน แต่เมื่อกลับมาแล้วบนโลกเวลาผ่านไปถึงหนึ่งร้อยปี กรณีนีลอาร์มสตรอง เรารอให้เขากลับมาเล่าเรื่องบนดวงจันทร์ให้ฟังได้ เพราะเวลาบนดวงจันทร์กับบนโลกต่างกันไม่มาก แต่กรณีท่องอวกาศหมดโอกาสรอ และตัวนักบินอวกาศเองก็คงไม่อยากไปเท่าไหร่นัก เพราะเมื่อกลับมาในอีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้า ไม่รู้ว่าโลกจะเปลี่ยนไปขนาดไหน หรืออาจจะเทคโนโลยีถดถอยไปสู่ยุคหินจากสงครามโลกครั้งที่สามก็เป็นไปได้ หลุมดำของจักรวาลเราอาจเป็นหลุมขาวของจักรวาลอื่น หมายความว่าหลุมดำมันดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลรวมไปถึงแสง ทำให้เราเห็นเป็นสีดำ แต่ด้านนอกจักรวาลหลุมนี้เป็นสีขาว เพราะปล่อยแสงและมวลออกมาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งก็มีข้อสันนิษฐานกันว่า จักรวาลของเราอาจก่อกำเนิดมาจากหลุมขาวที่เป็นหลุมดำของจักรวาลอื่น ถ้าเราข้ามไปยังกาแล็กซี่อื่นยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้ด้วยการสวมชุดอวกาศ แต่การข้ามไปยังจักรวาลอื่นจะเสียชีวิตทันที เพราะแม้แต่ยานอวกาศก็ทนไม่ได้ เนื่องจากกฎทางฟิสิกส์ในจักรวาลนั้นต่างจากเรามาก จนเครื่องยนต์กลไกระบบพลังงานที่สร้างจากจักรวาลของเราไม่สามารถนำไปใช้ที่นั่น แม้ว่าจักรวาลอื่นอาจจะมีอิเล็กตรอน โปรตอน เหมือนกับจักรวาลของเรา แต่ค่าประจุของอนุภาคเหล่านี้มีโอกาสไม่ตรงกับจักรวาลของเราเลย ทำให้การเกิดอะตอมและสารประกอบต่างออกไปมากมายเลยทีเดียว จิตวิญญาณสามารถไปเกิดใหม่ข้ามจักรวาลได้ เพราะเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่มีอิเล็กตรอนและโปรตอน การเกิดใหม่จึงไม่ขึ้นกับสิ่งเหล่านี้ ซึ่งในสมัยพุทธกาลก็มีการบันทึกไว้ว่า พระพุทธองค์ทรงเสด็จไปโปรดสัตว์ต่างจักรวาลอยู่เสมอ หลังจากเสียชีวิต ถ้าปฏิสนธิจิตเกิดในจักรวาลเดิม ไม่ว่าในกาแล็กซี่ไหนที่มีนับล้านกาแล็กซี่ ก็จะต้องมีรูปที่มีโปรตอนอิเล็กตรอน และธาตุเหมือนกับบนโลกของเรา แต่ถ้าเกิดต่างจักรวาลซึ่งก็มีอีกนับจะล้านจักรวาลเช่นกัน ชีวิตใหม่ก็จะมีอนุภาคที่มีองค์ประกอบภายในต่างออกไป ซึ่งแน่นอนว่ารูปร่างจะผิดแปลกแตกต่างออกไป จนจินตนาการกันไม่ออกเลยทีเดียว สิ่งนี้ทำให้มาวิเคราะห์ได้ว่า โอกาสที่เราจะได้กลับมาเกิดที่เดิมยากมากทีเดียว เพราะแม้ในโลกสามมิติก็ยังมีดาวดวงอื่นที่มีสิ่งมีชีวิตอีกนับไม่ถ้วน แต่ถ้าทำความดีหรือความชั่วไว้มาก ก็ไปเกิดในมิติของสวรรค์หรือนรก ซึ่งในมิติเหล่านั้นก็ยังแยกย่อยไปอีกมากมาย และคนเราเมื่อเสียชีวิต จิตจะหลุดจากมิติที่สามทันที ดังนั้นความเชื่อที่ว่าหลังเสียชีวิต ยังมีวิญญาณวนเวียนหรือกลับมาหาญาติพี่น้องอีก เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นชีวิตของเราทุกวันนี้เป็นเพียงเรื่องมายาเท่านั้น คนรัก สามี ภรรยา เพื่อนสนิท ก็เป็นเพียงคนที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เพียงช่วงเวลาสั้นมากๆ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาทั้งหมดของสังสารวัฏ แม้จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ก็อยู่ในรูปใหม่ที่ความทรงจำเดิม สูญหายไปหมดแล้ว เมื่อเข้าสู่มิติที่เจ็ด จะสามารถเดินทางไปได้ทั่วจักรวาลของเราที่มีนับล้านล้านกาแล็กซี่ แต่การจะเดินทางข้ามไปจักรวาลอื่น ต้องทำความเข้าใจถึงมิติที่แปดให้ได้เสียก่อน ซึ่งคงเป็นไปได้ยาก เพราะปัจจุบันมนุษย์ก็ยังเข้าใจไม่ถึงมิติที่ห้าเลย การข้ามกาแล็กซี่ที่ว่ายากแล้ว การข้ามมิติยากกว่า แต่ถ้าถึงขนาดข้ามจักรวาลยากกว่าข้ามมิติหลายเท่า ไอน์สไตน์เคยเปรียบเทียบไว้ว่า ภาพจักรวาลที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เปรียบได้แค่หางของราชสีห์ แม้จักรวาลของเราเองยังเข้าใจได้ไม่ถ่องแท้ คงยากที่จะศึกษาข้ามจักรวาล ในทฤษฎี เอ็ม ซึ่งเป็นทฤษฎีใหม่ทางฟิสิกส์ บอกว่าความจริงแล้วจักรวาลอื่นก็มีมิติเหมือนกับเรา นั่นหมายความว่าจักรวาลของเราเป็นฟองฟองหนึ่งในรูปแบบสามมิติที่กำลังลอยละล่องอยู่ในมิติที่ ห้าถึงสิบเอ็ด และในขณะเดียวกันก็ยังมีฟองจักรวาลสามมิติอื่นๆกำลังลอยอยู่ในมิติที่ ห้าถึงสิบเอ็ด ด้วย ถ้าทฤษฎีนี้ถูกต้องแสดงว่าการเปรียบเทียบจักรวาลว่าเป็นตึกขนาดสูงที่มีมิติหลายๆชั้นและจักรวาลอื่นก็คือตึกอื่นๆที่มีจำนวนชั้นแตกต่างกันไป ยังเป็นการเปรียบเทียบที่ไม่ตรงกับความจริง แต่อย่างไรก็ตามภาพของจักรวาลที่แท้จริงยังไม่มีใครรู้ว่าเป็นอย่างไร มีนักวิทยาศาสตร์บางท่านให้ความเห็นว่าจักรวาลแต่ละจักรวาลเป็นเพียงภาพโฮโลแกรมที่ถูกฉายขึ้นมา นอกจากนั้นจักรวาลของเราอาจเป็นเพียงมิติอื่นของอีกจักรวาลหนึ่ง นั่นคือจักรวาลเราเป็นลูกโป่งลูกเล็กลูกหนึ่งที่ลอยละล่องอยู่กลางลูกโป่งที่ใหญ่กว่า ในทางพุทธศาสนาบอกว่าจำนวนจักรวาลมีไม่สิ้นสุดคือประมาณไม่ได้ และแต่ละจักรวาลก็มีการเกิด การดับ การพอง การยุบ อยู่ตลอดเวลา จึงทำให้นับไม่ได้ ซึ่งตรงกับคำอธิบายในทฤษฎีควอนตัมที่บอกว่า จักรวาลหนึ่งก็เหมือนฟองน้ำเดือดที่ผุดขึ้นมา เราไม่สามารถนับจำนวนฟองน้ำที่กำลังเดือดอยู่ได้ฉันใด ก็ไม่สามารถนับจำนวนจักรวาลได้ฉันนั้น ที่สำคัญหม้อน้ำที่กำลังเดือดอยู่นี้มีขนาดเท่าไหร่ เรายังไม่อาจประมาณได้ มันต้องกว้างใหญ่มากๆ เพราะลำพังจักรวาลของเราก็คือฟองฟองเดียว ก็ยิ่งใหญ่จนสำรวจไม่หมด และหม้อน้ำที่ต้มฟองจักรวาลจำนวนนับอนันต์จะใหญ่สักประมาณไหน ลำพังจักรวาลของเราที่ประกอบด้วยกาแล็กซี่นับล้านแห่ง ก็คงสำรวจได้ไม่หมด ดังนั้นจะสำรวจข้ามจักรวาลหรือข้ามไปยังฟองอื่น คงเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเรารู้ว่าหลุมดำคือประตูข้ามจักรวาล เราอาจจะส่งอนุภาคหรือคลื่นลอดหลุมดำเข้าไปหาข้อมูลในจักรวาลอื่นแทนที่จะใช้มนุษย์ลอดเข้าไป ส่วนในทางพุทธบอกว่าจิตสามารถทะลุจักรวาลได้ จิตมีคุณสมบัติที่เหนือกว่าคลื่นหรืออนุภาคมากมายนัก ดังนั้นการศึกษาจักรวาลอาจทำได้โดยการฝึกจิตจนถึงระดับที่บรรลุญาณหยั่งรู้หมื่นโลกธาตุ เมื่อนั้นความจริงเกี่ยวกับจักรวาลจะปรากฏขึ้นมาให้เห็น ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากรับชมกันแล้วคิดเห็นยังไง ก็เม้นบอกแอดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ